วังอจุตังพระรหังจุติโลกวิทังยะทิละสังคังจุติจุติมาอุอะอุอะอะอุอะมีมานะมามีหังอย่าบ่ได้กินข้าววัดวังหันประกันอย่าเป็นลูกหลานด่าซั่นเนาะเอา
ค่ะ
คันบ่ออกสุดนี่เนาะในระหว่างเก้าสามกับตัวนี้นี่เจ็ดมือไปปูว่าสันเข่านะมั่นใจเลยเนะ
นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะ
อาเจริญพร
มื้อนี้นำเงิน เอฟ ซี ฝากจตุปัจจัยมาให้ทั้งเบิดมีอยู่หมื่นสามพันสามสิบสองบาท
อ่าเจริญพร
เมื่อหมื่นสามร้อยสามสิบสองบาทเกียบไม่ได้จกใส่เว้าผิด
ทานสองบาท อืมทานที่สองบาท
พอดีเข้าเจ้าฝากมาทำบุญน้ำปู
อ่าเจริญพร
เออ ปูที่เฮ็ดส่วนใดก็ค่อยพิจารณาเบิ่งเอาโลด
อ่าอ่า
อ่านายพันจรอืมเราซื้อพันจรนาผักเสี้ยน อันนี้หนึ่งหมื่นบาท
สาธุ
พอสำล้านพาคมเลิศสามร้อยสามสิบสองบาท
เจริญพรเออ
เพิ่นถือเคสสามสิบสองวันนี้สิถือสามสิบสองหึ่งใดบ่จัก
อ่าปริศนาปริศนา
อืม เอออ่านี่ก็นี่เด้อปูเด้อ
อ่า
เอาใส่จานนี่รถบ่ปูบ่
เออจานเงินจานค่ำนี่เลย
อืมอ่ะสาธุ
สาธุ
อ่าตับก่อนนะ
จานคำจานคูณสาธุ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเด้อบันเปิดกวดน้ำไอ้
เอาหยาดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศล
หยาดน้ำให้เพิ่นจักหน่อยกัน
นี่แหละคือการทำบุญเมื่อทำบุญบุญก็เกิดเมื่อประเสริฐนักอะไรก็รู้แต่รู้จักในการทำบุญอานิสงส์มากการทำบุญนี่ไม่ใช่ว่าเราจะทำอย่างเดียวก็ทำหลายผู้หลายคนต่างคนต่างทำมันก็ได้เอ่อคนทำเป็นล้านคนคนละบาทอย่างเงี้ยมันก็ได้เป็นล้านดังนั้นแล้วมันก็เป็นอานิสงส์มากปู่ก็ขอฝากเอาไว้ในจิตศรัทธาของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเราสร้างวัดวาอารามเนี่ยมันได้บุญได้บุญมากสร้างบุญล้างกรรมสร้างธรรมเพื่อความดีสร้างพระเจดีย์เหมือนมีทรัพย์อยู่ภายในลูกหลานได้สร้างธรรมวันนี้ก็จะมีทรัพย์อยู่ภายในภายในคืออะไรก็คือธนาคารจากนั้นแล้วก็อนุโมทนาทานสาธุพี่น้องทุกๆท่านทุกคนญาติโยมทุกคนณบัดนี้เทิน
สาธ
สา ธุ
ุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปาเตอิทิตังปาติตังตุมหังคิปะเมวะสมิญชัตตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนารโสมณีโชติระโสยถาสพพิติโยวิวาชาตุสัพพะโรโควินาศโตมาแต่ภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภาวะอภิวาทนาสีเดสนิจังวุธาปาจาอิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรัง
เตรียมน้ำ
สาธ
ธรณีจงเป็นพยานให้พวกเราเถิด
ุ สาธุ
เอาฝากไปให้แม่ธรณีได้เบิดเด้อญาติโยมเด้อ เอ่อที่ติดตามคลิปอยู่ขณะนี้ก็ขอให้เจริญพรได้หลายนะ เอ่อวรรณะสุขะพระ
บัดนี้เด้บัดนี้ปู
ว่าจังไดมาจังไดบันได้พรแล้วพากันเมื่อตัวเมียซะ
ถ้า ว้ายเมื่อจังไดเลขยังบ่ได้เนาะ
เอาเลขอีหยังอีกดอกไม้สวรรค์บ่
อะ ดอกไม้สวรรค์ตัวเนาะปู
โอ้ยมาสร้างมาเถียงเอาแต่พวกคนนี้บัด
บ่ได้เถียงเขาเอิ้นว่าค้รู
โอ ยมาเถียงบุญคักแท้บัด บุญอานิสงส์เนาะ
ว่าว่าว่ากะทิรบกวนปู่ซื่อนี่ล่ะรบกวน
โอ้
มันหลายตัวโพดนี่ลองกระชับเบิ่งจักหน่อยเบิ่งดูปู่มัก
กระชับเตี่ยโอ้ยมันหลายตัวเตี่ยเอ้าหลายตัวมันก็บ่ยากดอก
ปู่มักตัวใดเน้นตัวใดจังซี่นะ อืม ผมเอาไปพ้องเบิ่งแล้วเกียบมันเต็มรถปิกอัพเนาะ
แม่น
อืมเลขปู่ไหม
แต่ละค่ายละค่ายร่วมกันแม่นบ่
บ่แล้วแต่เลขปู่นี่เกียบเต็มกระบะปิกอัพ
ปัดโอ้ยเหยียบเต็มกะบะ
ครับ
โอ้ยมันมันมันบ่เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกตันดอก
แต่จังหวะตัว
สามร้อย
สามร้อยเจ็ดสิบหกเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เออบ่เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกตันดอก
สามร้อยเจ็ดสิบหก
มันออกตัวเลขมันสิได้ตัว
อืม อ่ะ เอากระดาษให้ปู่เขียน
ปูบอกเลขโทรศัพท์ปูน่ะมันบ่ออกบัดนี้
ครับ
อ่ะเล่มไหมลูก
เออบาดนี้ก็เอาสามสิบสองสตางค์ใส่เออสามสิบสองบาท
ครับ
เล่มไม่เต็มเดี๋ยวเล่มไม่เล่ม
ใส่ เท่านั้นเลข อืม เลขสวรรค์เฮานะ
ครับ
เออปู่ก็ให้เหมือนเดิม เออสามสิบสองบาทสามสองเป็นหกคือเก่า อ่ามาเอานี่เอาตามบุญลูกหลานโมทนาท่านมา
ครับ
เออ ลูกหลานโมทนาท่านมา
ใส่เด้อปูเด้อบัดนี้เด้อ
เออสามสิบสองบาท
เอาบัดนี้สิ
สามสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาท เออ สองหกศูนย์เหมือนเดิม
จะเอามันกระชับให้มัน
เก็บรอยบุญสามสามสามสิบสองบาท สามสามเป็นหกเหมือนเดิมนี่คือรอยบุญ
อืม
รอยบุญนะ ล่าง อ่าอ่าล่างล่างก็เหมือนเดิม เจ็ด เก้าสาม ตัวเดียวกัน นะ
อืม
เออกลับเอาเนาะ อันนี้เจ็ดเก้าเหมือนเดิม
ครับ
สี่ศูนย์เหมือนเดิม
อืม
หกศูนย์เหมือนเดิมที่เอาไว้ที่เหมือนเดิมแต่ว่าปู่มั่นใจตัวไหน
ครับ
เออมั่นใจตัวไหน เออมั่นใจตัวไหนอ่ามั่นใจตัวไหน เออเอาหัวขึ้นตัวเดียวเอาหัวขึ้นเออเอาเขียนเอาหัวมันขึ้น
มา เอาหัวขึ้น
เอาหัวมันเออวงกลมไว้
หัวจังไดมันกลมมองกล้องอยู่นี่สิเอาหัวอะไรนี่
เอ้ยเอ้ยกองไว้เอาเกาหัวมันขึ้นตัว
บ่ ไม่ อ๋อเขียนเพิ่มนะปูนะเห็นสินะ
เอาเอาหัวมันขึ้นตัวแต่สมมติว่าหัวมันขึ้นตัว
บาดนี้ก็สิเป็นนี่นะ จังซี่บ่ปู
แมน
จังซี่ถูกต้องบ่นี่
แมนหัวมันขึ้น
อืม
ตัวนี้ก็มาแรงเลขตัวเก่าจะมาเหมือนเดิม อันนี้ก็มาทำแต่ว่าเลขจะมาติดศูนย์ เลขจะมาติดศูนย์อันนี้คือ ศูนย์นี่คือว่ามาแน่นอนแต่มันจะอยู่หลักไหนให้พิจารณามันต้องกลับอยู่แล้ว
อืม
นี่คือบนได้ แต่นี่บนนะ
บน
บนแต่ว่ามันมาตัวเดียวกันทีนี้เออแต่มาเดียวกันพิจารณาล่างบนด้วย
อืม ครับ ครับ
เออ
บัดบัดนี้จังซี่นี่บัดนี้ปู่
ว่า
ตัวใดเฮาสิซื้อห้าใบตัวใดเฮาสิซื้อใบหนึ่งจังซี่นะ
ไม้ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่
เลขไหนเฮาค่อยสิซื้อหลายใบเลขใดเฮาสิซื้อน้อยใบจังซี่นะ เลขนี่เนาะปู่เนาะ
แมน
เลขนี่ซื้อหลายใบเนาะปู่เนาะ
แมน แมน
เลขนี่มูดลงไปรถเห็นอยู่ไสฟาดรถ
แมน แมนเลยหลายใบ
อืม อืม อ่ะ
เจ็ดมามากที่สุดเลย
ครับผม
เจ็ดมามากที่สุดเจ็ดนี่มาแรง
โอ้ตัวนี้คือตัวเด่นของปูเนาะ
เนี่ยเจ็ดมาแรง
เออ เอาวงกลมไว้ใหญ่ๆสโลดบัน
เจ็ดมาแรง เออ เจ็ดมาแรงนี่ก็อันเดียวกันเอาหัวมันลงก็อันเดียวกัน
ครับผม
เออเอาหัวมันหัวขึ้นหัวลงปูบวกแต่มันใจได้ไม่ได้ก็แล้วแต่บุญของเรา
อืมครับ ครับ
อ่า คือคือชอบที่สุดก็คือหกศูนย์หัวขึ้นหัวลง อ่า
ชุดนี้เป็นบนเป็นล่างนี่ปู
อันนี้บน
อันนี้บนเนาะ
นะบนเลย
ไม่ชื่ออะไรเนาะลอตเตอรี่บนบัน
อ่า
อ๋อล่างนี่บัดนี้ปูล่างสีเน้นตัวใด ใช่เฮา
สามเก้าสามเก้าสามเก้ากับเจ็ดสาม
สามเก้ากับเจ็ดสามเนาะ
แมนหกสามมันมันได้แล้ว
โอ้ อืม
หกสามพวกเราได้ไปแล้ว
ครับ
เออเอาเจ็ดสามมาใส่กับเก้าสามชอบที่สุด
อืมครับ
นะลองไปเจ็ดเก้าตัวที่เราให้เมื่อกี้
เอาโอ้ยันได้เขียนไม่ได้บัดนี้ปูเอ้ยมันส่งสิมุนแล้วล่ะเปลี่ยนเชีย
อันนี้คือให้สองหาง เออแต่ว่าตัวนี้ชอบมากที่สุดเลยคือตัวนี้มันก็เลขล่างมันก็อันเดียวกันแล้ว
ครับ ครับ
เออแต่ว่าล่างมันทำไมบางทีมันเอ้ามันออกเก้าสามปูเออแต่ทำไมมันมาออกตัวนี้อีกมันมันมันไม่แน่นอนมันอยู่มันเราประมาทไม่ได้คือมันไม่ร่วนมันเดี้ยงมันเดี้ยงอยู่มันมันก็เดี้ยงดับเดี้ยงดับเดี้ยงดับอยู่เราเรามองจิตไป
อืม ครับ มันปีนไปปีนไปปีนมาอยู่
แมนแต่ปิ้นไปปิ้นมามันก็หัวขึ้นหัวลงนี่แหละเออคือหมายว่าลงหัวลงนี่แหละ
อืม ครับ
เลขมันจะออกลูกพี่ลูกน้องกัน
ครับผม มันเปลี่ยนสั้น แต่ว่าที่จริงแล้วคันคันเฮามองกันดีๆแล้วเนี่ยเลขปู่เพชรรุ่งไฟนี่สิบ่แม่นเลขหลายตัวเด้เพิ่นให้เลขไว้สามหางเท่านั้นก็คือสองหกศูนย์แปดสี่ศูนย์กับเจ็ดเก้าสามเพิ่นให้สามหางเท่านี้
เนี่ย หกประตูมีแค่นั้นเองนะ
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้เลขที่ตัดออกมาจากนี่มาจับคู่กันนี่ซื้อมันก็เลยคือหลาย
แมน
อ่ามาตัดซับไปซับมาซื้อนี่
คือปู่ให้เนี่ยมันจะขึ้นแต้มลงแต้มตลอด
ครับ
เออหัวขึ้นหัวลงตลอดปู่เคยบอกตลอด
มันก็เลยคือหลาย ครับ เนี่ยจังเสีย
อันนี้ก็ตัวเดียวกัน
ครับมันตัวเดียวกันนี่
แต่วงกบนะครับอันนี้ก็ว่าก็มันมาล่างแต่ว่ามันไม่แน่มันดีดขึ้นมานี่ก็ได้คือว่าไม่ประมาท
ครับผม ครับ
แต่ว่าคิดว่าโชคเรามีดอกไม้สวรรค์
ครับ
โชคเขามีอยู่ลูกหลาน
เอาง่ายๆว่ามีเลขอยู่สามสามชุดก็คือสองหกศูนย์แปดสี่ศูนย์กับเจ็ดเก้าสามเท่านั้นเลขนี่
แมนเจ็ดชุดนี้ล่างนี่
ครับ
นะครับอันนี้บนเนี่ยแต่ว่าก็อย่าประมาท
โอ้ สองอันนี้บน
แมน
ชุดชุดนี้คือราง
ชุดนี้แมน
โอ้แถวนี้คือราง
แมนแต่ว่ามัน
เลขสองตัวที่ตัดออกมานี่คือตัดออกจากเลขสามตัวชุดนี้ชุดนี้
แมนคือเอออันอันนี้ก็คือปูหัวมันขึ้นได้ซื้อก็แต่กับว่าล่างก็ได้เนี่ยปูหัวมันขึ้นได้ซื้อื
ครับผม อ ม
เออมันบ่มากก็ตามมันแล้วก็แต่ว่ามันต้องจุติจุติรถ
ครับ ครับ
เออคือว่าปูหัวขึ้นได้ซื้อ
ครับ
คือเลขมันมานี่มันก็มาดึงตัว
ครับ
เออสองตัว
ครับ
กับตัวนี้
ครับ
เอออันนี้เด่นอยู่แล้วนี่นี่นี่แล้วนี่มันว่าอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คือล่างอย่างเดียวแต่มาคูที่บัน
ครับ
เก้าสามบันห้ามาสามแปดตัวเก้า
อืม อ
เอือหกสามมาเจ็ดสามตัวเก้า
ม อืม
เออเพิ่นให้มากกับเพิ่นก็ให้มากกับจังสั้น
ครับ
เนี่ย เออ เออเพิ่นให้มากจังสั้น
ครับ เอาก็ลองเบิ่งกันแล้ว
เมื่อเพราะว่าเพราะว่าจุดจุดธูปเมื่อวานที่ที่นั่นปู่บอกว่า หกสองศูนย์เก้าสามเจ็ด หกสามหกสองศูนย์เก้าสามเจ็ดปู่บอกแล้ว
ครับ
แต่ว่าย่าท่านฟ้อน มันก็ได้ตัวเดียวกันแต่ว่าอย่าลืมอย่าอย่าลืมก็แล้วกันว่าตั้งแต่สิบเก้า สิบเก้ามันมันมันมาบนก็ได้มาล่างก็ได้เอาหัวขึ้นก็สิบหกตัวเก่าเลขมันที่สิบว่าสิหัวคือปูว่าน่านมันแบบแมนเนี่ยเรื่องเทีย
ครับ อืม ครับ ครับผม
จะประมาท
ครับผม
อืมเขาก็จะประมาทด้วยกันอันนี้อันของเพิ่น อืม บนเบาหลายนี่คือของเพิ่น อืมแต่ของเขา ว่ามันคักแมน
มีเท่านี้ ครับ
เออ
เอา เอาสั้นตัวเนาะปูเนาะ
ท่านตัว
เออก็
เออ
มื้อนี้มีเพิ่มมากก็คือเก้าศูนย์นี่เนาะ
เก้าศูนย์เอาหัวขึ้นได้เสื้อลูกหลาน
อ่าเพิ่มเพิ่มกับซ้ำบ่เพิ่มนะเพราะว่าซับหัวซับหางนะ
ซับหัวซับหางครับ
เอาง่ายๆว่าเลขมันมีอยู่สามตัวอยู่สามชุดเท่านั้น
เมน
เพียงแต่ซับขึ้นซับลงซับไปซับมาซื่อมันก็เลยมันก็เลยคือเลขหลายตัวเขียนหลายคือหลายนะ
เมน เมน
ที่จริงเลขมันมีเท่านี้ละ
ปูเฮ็ดแต้มขึ้นแต้มมาได้ซื้อนะครับก็เก้าสาม
ครับ
เออ เจ็ดสามนี่แต่คือมันมามันมามันมาตอนนี้เรียกเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันเท่าไหร่
อืม
เอาอยู่ดีมีสุข
ฮะ ครับผมจะไหนก็รบกวนผู้ซ้ำนี่แล้ว
พรใดอันประเสริฐเลิศกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครอง สิ่งใดที่ทำดีก็ค่อยดีไปสิ่งใดที่ชั่วร้ายก็ให้กลายเป็นดีสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคภายในสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรจงพินาศมีแต่ความดีความเจริญความรุ่งเรืองสร้างบุญได้อานิสงส์จิตใจอันงดงามขอให้ญาติโยมจงมีความสุขความเจริญสิ่งใดที่ญาติโยมติดตามบุญพารวยใจพารวยพรพารวย โอ้หลายๆแม่คุณแหม่มพารวยนี่ก็โยมแหม่มนี่ก็ติดตาม โยมแหม่มก็ฟันธงสามตัวซ้อนแต่เขาหาซื้อไม่ได้อยากจะผูกคอตายพระอาจารย์ปู่ว่าท่านว่า ดูช้าก็เลยไม่ได้แต่ว่าบุญใดที่เราทำไว้ก็ขอเป็นอานิสงส์ถ้าชุดนี้เข้า หรือชุดต่อๆไปเข้าก็ดีไม่เข้าก็ดี มันออกปุ๊บมานั่งเฝ้าโลดนะมันจะผิดแต้มหรือแต้มมานั่งเฝ้าโลดเดี๋ยวจะฟันธงให้
ครับ ครับผม
แต่ชุดชุดนี้ไม่ได้ฟันธงแต่ว่ารับรองว่า
ครับ
มั่นใจได้สร้างบุญล้างกรรมแน่นอน
โอ้มั่นใจว่า
นะ มาวาสีวังอจุตังพระรหังจุติโลกาวิทังยะทิรัสสังคังจุติจุติมาอุอะอุอะอะอุอะมีมานะมามีหังเอาสาธุเออ
สาธุ
อ่าจะเลื่อนจะเลื่อน
ครับ